เพื่อนจ๋าด้วยความที่เราอยากดูแบบระเบียบรัฐบันเทิงศิลป์นะเพื่อนๆนะเราต้องซื้อของ600นะเนี่ย ถึงจะได้บัตรมานะเพื่อนๆนะ โอ้โห ลงทุนนะจ๊ะ600ได้บัตรมา140 บาท ถ้าเราไม่ซื้อของเราก็จะไปได้ไปซื้อบัตร140นะเพื่อนๆนะบรรยากาศคอนเสิร์ตระเบียบวาทะศิลป์หลังบิ๊กซีนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า นี่นะจ๊ะ นี่ถ้าซื้อของครบ600 บาทได้ชมฟรีนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าถ้าไม่ซื้อของก็คือมาซื้อตั๋วที่นี่นะคะ140นะจ๊ะ
คนไทยซาไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้าเหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชคถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคน สูงกว่า ศรัทธาในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจสิบนิ้วน้อย มาคอยช่วยเหลือชีตาย เอกลักษณ์หนึ่งซึ่งอยู่ในหัวใจคนไทยเรามีวัดนาใกล้ๆมีพระสอนให้ เรา ไทย เข้าไปป่า